ลบภาพจำของหมาจิ้งจอกตัวเล็กๆที่ขี้ขลาดออกไปให้หมด เพราะคราวนี้เนี่ยเราจะพาไปรู้จักกับจิ้งจอกที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในอเมริกาใต้ที่มีพลังและบทบาทเหมือนกับหมาป่าแห่งซีกโลกเหนือเลยทีเดียว มันคือ Culpeo ราชันแห่งเทือกเขาแอนดิส ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Lycalopex culpaeus Culpeo เนี่ยคือสัตว์ในสกุล Lycalopex ที่ตัวใหญ่ที่สุด
The Culpeo
และเป็นสัตว์ตระกูลสุนัขที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในอเมริกาใต้
wolf
รองจากหมาป่าแผงคอเท่านั้น Maned Wolf
that can be found in the highlands of South America.
ด้วยน้ำหนัก ที่อาจมากถึง 14 กิโลกรัม
This fur,
รูปร่างที่ดูบึกบึน
black markings on their
ทำให้มันเนี่ย
tail.
มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหมาป่าจริงๆคาเปโอ
Andes Mountains of South America, ranging
ไม่ใช่แค่นักเก็บซาก
to Tierra del
หรือนักล่าสัตว์เล็กๆเท่านั้น แต่เป็นสุดยอดนักล่าในหลายพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่
sometimes hunted, which clothing.
มันมีความแข็งแกร่ง
Also
พอจะล้มเหยื่อขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้
as a threat to their
เมนูอาหารของมันนั้นก็มีตั้งแต่กระต่ายหนูชินชิล่าไปจนถึงลูกแกะ
about the
หรือแม้กระทั่ง
controlling rodent populations.
ลูกของอัวนาโค ซึ่งเป็นญาติ
In the Culpeo
ของตัวลามะและก็อัลปาก้า
is, but
ความสามารถในการล่าเหยื่อตัวใหญ่นี่เอง
Terrains of South America, it thrives amidst the Andean mountain.
ที่ทำให้มัน เนี่ย มีบทบาท ทางนิเวศวิทยาเทียบ เท่าหมาป่า
Culpeo's life begins with birth, but their journey is quite different.
ในทวีปอื่นเลยทีเดียว แ ต่ความแข็งแกร่งของมันก็กลายเป็นดาบสอง
Born in a secluded den, a Culpeo life begin
คม เพราะความ สามารถในการล่าสัตว์ใหญ่อ
young Culpeos transition to adolescence,
ย่างลูกแกะหรือลูกแพะ ก็ทำให้ มันเนี่ยก
their bodies growing stronger, their senses sharper.
ลายเป็น ศัตรูตัวฉกาจ ของเกษตรกรผู้ เลี้ยงในพื้นที่
They learn the art of hunt potent scent,
นี่ คือสาเหตุหลัก
warding off rivals.
ที่ทำให้คาเปโอเนี่ยถูก
During the mating season, they engage in elaborate rituals.
ล่าอย่างหนักใน อดีต และยังคงถูกล่าในปัจจุบัน
They face numerous challenges, from predators and harsh weather to human encroachment.
แม้ว่าจริงแล้วเหยื่อส่วนใหญ่ของมัน เนี่ยจะเป็นสัตว์ป่าขนาดเล็ก แต่ความเข้าใจ ผิด
Despite these trials, enigma of the South American fox, unraveling its mysterious nature.
ก็ยังคงทำให้เกิด ความขัดแย้งระหว่าง คนกับสัตว์ป่าอยู่ เสมอ
We
โชคดีที่ Culpeo เนี่ยมีการกระจายพันธุ์ที่กว้างขวาง และมีความสามารถในการปรับตัวที่สูงมาก ทำให้ประชากรโดยรวมเนี่ยยังคงมีเสถียรภาพ
Is which are born in litters
และมี สถานะความเสี่ยงต่ำอยู่นะครับ
5 pups.